สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะพามาอัปเดต ตัว ดอกนะครับของกลุ่มฟิโล ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟิโลเขาออกดอกกันหรือยังไงกันนะครับ เพราะว่า แข่งกันออกดอกกันใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาดูต้นที่เราเคยถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เป็น Paraisoverde นะครับ นี่ดอกที่เคยถ่ายให้ดูเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ ยังเหมือนเดิมเลยไม่ใหญ่ขึ้น แต่ที่มีเพิ่มเติมนะครับ ก็เขามีดอกอีกอันหนึ่งอยู่ข้างบนนี่ อันนี้ก็ งอกขึ้นมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะฝ่อไปก่อนหรือเปล่า หรือว่าจะกลายมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะครับ แต่อีกต้นหนึ่งก็มาเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ ก็ไม่คิดว่าเขาจะออกดอกก็คือต้นนี้อันนี้ครับอันนี้ครับ อันนี้พลูจีบ พลูลายเมฆนะครับ ใครยังไม่เคยเห็นนี่ดูที่ใบเขาก็จะเป็นเหมือนมีลายๆจริงๆ ถ้าเกิดเป็นพลูสีเขียวเลยเขาก็จะเขียวทั้งใบเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมีลายเป็นเหมือน ลายหินอ่อน เขียวๆนะครับ ที่ตัวใบของเขานะครับ เดี๋ยวให้ดูใบ ภาษาอังกฤษน่าจะเป็น Minarumcloud Cloud ที่แปลว่าเมฆ ประมาณนี้นะ อาจจะให้ดูดอกเขาออกดอกแล้วเหมือนกัน นี่ครับ แพทเทิร์นของการออกดอกก็จะคล้ายๆกับเจ้าพาไรโซนะครับ ก็คือออกตรงนี่เลย คือระหว่าง ฐานใบเขาเลยครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือใบแล้วก็เขาก็จะแหวกออกมาอย่างนี้เลย งอกขึ้นมาอย่างนี้เลย อันนี้คือดอกนะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้จะเป็นยอดใหม่ของเขาครับ พาไรโซกับตัว ลายเมฆออกดอกนะครับ แต่ต้นชนิดอื่นๆในบ้านก็ยังไม่มีต้นไหนออกดอกนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าไงเดี๋ยวผม ถ่ายมาให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ